ค่ะก็มาที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้สถานการณ์ค่อนข้างอึมครึมมากๆเลยค่ะเพราะว่าสถานการณ์อย่างที่บอกเรื่องของสภาพอากาศด้วย
อืม
แล้วก็
ครับ
ด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าไฟป่ามาอีกแล้วค่ะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
อือฮึ
ก็เตือนอุณหภูมิช่วงนี้ค่ะทะลุ 40 การใช้ชีวิตด้านนอกเป็นอะไรที่ยากลำบากมากนะคะ
โอ้โฮ อย่าง ลำบากมาก ครับ
ต้องระมัดระวังกันนะคะ
อือฮึ
อาจจะเป็นฮีทสโตรกหรืออะไรอย่างนี้ได้เนาะแล้วก็ประกอบกับยังมีพายุฤดูร้อน
ครับ อือฮึ
แล้วก็ลูกเห็บตกในหลายพื้นที่นะคะ ขณะที่สภาพอากาศเรื่องของฝุ่นละอองในภาคเหนือนะคะ ก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตอยู่ค่ะพี่ก้อง
ครับก็วันนี้ครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาฮะมีการประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 2ครับมีผลกระทบตั้งแต่วันที่6ถึง9เมษายน
ค่ะ
2566 ครับโดยระบุนะฮะว่าในช่วงวันที่6ถึง9เมษายนครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนฮะจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ครับส่งผลทำให้นะครับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดฮะทำให้ประเทศไทยตอนบนครับจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นครับโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงครับแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ด้วยครับส่วนที่จังหวัดเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ไฟป่าในอำเภอนาแห้วครับหลังจากที่ชาวบ้านต่างคนต่างเผานะฮะทั้งการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่การเกษตรการเผาป่าให้หญ้าอ่อนขึ้นเพื่อนำฝูงวัวเข้าไปเลี้ยงในป่าหรือการเผาป่าเพื่อหาของป่าครับทำให้นะฮะไฟได้ลุกลามเป็นวงกว้างครับจนลามลุกไหม้ไปถึงเขตอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายครับเสียหายไปกว่า 1,000 ไร่ฮะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายและเจ้าหน้าที่สถานีไฟป่าภูสวนทรายครับทหารพรานแล้วก็ทพ2101ครับผู้ใหญ่บ้านครับมีการนำชาวบ้านห้วยน้ำผักครับช่วยกันดับไฟผลัดเปลี่ยนเวรดับตลอดทั้งคืนทั้งวันฮะหวั่นลุกลามเป็นแหล่งท่องเที่ยวและที่พักครับผม
ค่ะเรื่องนี้นะคะคุณสาครนาชัยนะคะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายค่ะก็เปิดเผยนะคะว่าไฟป่าอย่างที่เราเห็นนี่ค่ะเริ่มปะทุในหลายๆจุดแล้วก็ลุกลามเข้าไปยังเขตอุทยานภูสวนทรายนะคะจึงได้ระดมเจ้าหน้าที่ทั้งอุทยานภูสวนทรายเจ้าหน้าที่สถานีไฟป่าทหารพรานรวมถึงชาวบ้านนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดเขตอุทยานได้รับผลกระทบนะคะต่างก็มาช่วยกันดับไฟแล้วก็ผลัดเวรกันเข้าดับไฟป่าตลอด 24 ชั่วโมงค่ะทั้งกลางวันกลางคืนเลยทีเดียวรวมถึงมีหน่วยลาดตระเวนเดินป่าป้องกันไม่ให้ชาวบ้านเผาป่าแล้วก็หาของป่าและยังตัดไม้เพิ่มนะคะ สถานการณ์ไฟป่าค่ะต้องบอกว่าเฉพาะในเขตอุทยานนะคะยังคงเหลือไฟที่กำลังลุกลามอยู่ใน3จุดใหญ่ค่ะเจ้าหน้าที่ได้แบ่งกันกำลังกันออกไปดับไฟป่าพร้อมกับทำแนวกันไฟไปด้วยค่ะโดยในเบื้องต้นการลุกลามของไฟป่าครั้งนี้ก็ล้วนเกิดจากการมีฝีมือของมนุษย์นะคะที่หาของป่าเตรียมพื้นที่ทำการเกษตรเผาป่าเอาหญ้าอ่อนเพื่อไปเลี้ยงวัวทั้งสิ้นค่ะ
ครับขณะเดียวกันในส่วนที่ของจังหวัดเชียงใหม่เองครับหมอกควันเนี่ยกลับมาปกคลุมทั่วเมืองครับกลิ่นควันไฟรุนแรงอย่างหนักขึ้นครับ
ค่ะ
ส่งผลให้ค่ามลพิษที่เชียงใหม่ฮะพุ่งกลับขึ้นมาสูงอยู่อันดับหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่งฮะโดยเช้านี้นอกจากควันหนาทึบแล้วฮะยังมีกลิ่นไหม้ที่รุนแรงอย่างหนักจนชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักครับแสบจมูกแสบตาไปหมดฮะหลายคนเกิดอาการแพ้กำเริบครับตามผิวหนังนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันครับไฟป่าที่เชียงดาวนะครับก็พุ่งสูงขึ้นถึงมีพบจุดความร้อนถึง 40 จุดเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
โดยจากข้อมูลของเว็บไซต์ iqair.com ฮะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีรายงานคุณภาพอากาศและก็การจัดอันดับเมืองใหญ่ที่มีมลพิษทั่วโลกครับรายงานว่าจังหวัดเชียงใหม่เองฮะกลับมาขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งของโลกอีกครั้งครับสำหรับหัวเมืองใหญ่ที่มีคุณภาพอากาศเลวร้ายที่สุดครับก็เรียกว่าดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์สีม่วงเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ขณะที่ข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษพบนะครับว่าเชียงใหม่เนี่ยคุณภาพอากาศเลวร้ายขึ้นทุกสถานีครับอยู่ในระดับสีแดงครับค่า PM 2.5 อยู่ในระดับ 98-250 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับสูงสุดในพื้นที่อำเภอเชียงดาว 250 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจุดฮอตสปอตของดาวเทียมจิสด้าเช้านี้ที่พบนะฮะว่าเชียงใหม่เนี่ยพบจุดฮอตสปอตถึง 146 จุดแล้วก็เชียงดาวเนี่ยพบมากที่สุดเลยครับ
ค่ะก็เรียกว่านอกจากในบ้านเราแล้วก็ยังมีพื้นที่ใกล้เคียงเนาะประเทศเพื่อนบ้านค่ะแล้วที่อันตรายที่สุดเลยก็คือเรื่องของการเฝ้าระวังไม่ไหวแน่นอนค่ะเนื่องจากว่าเนาะคนเฝ้าระวังกับคนที่ลักลอบการเผาป่าทั้งในการทำเกษตรอะไรอย่างนี้เนาะทำให้ปัญหาเริ่มลุกลามเข้าไปใหญ่แล้วค่ะ
อือฮึ ครับ อืม ครับ อืม ครับ คือต้องมีการสร้างจิตสำนึกแล้วก็การรณรงค์อย่างต่อเนื่องเรื่องเกี่ยวกับการเผานะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คือเราไม่ได้ทำเพื่อมันง่ายแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจริงๆนะครับก็ต้องช่วยกันครับทุกคนฮะทำการเกษตรแล้วก็ฝังกลบดีกว่าเผานะครับ
ค่ะ